วันนี้ที่ไร แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความดังเรื่องราวมากมายของเองกับฉัน นางรำสุราเย็นเช้า
แจ้งเตือน
แจ้งด้วยเหรอ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิดเม้นแป๊บ นี่เดี๋ยววันพฤหัสเห็นแล้วเอ้ยไม่ใช่วันอังคาร อ้าวสวัสดีพี่ต๋องครับอ้าวสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เมื่อเช้าซ่าไปหน่อย หลับเลย ตอนเย็นมาหลับยาว อ้าวดีครับผมสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ เฮ้ยได้แชมป์แล้วไงได้แชมป์ก็ลอยลำแล้ว เสียงที่เหลียวพี่เพิ่งเปิด <laughs> สปอยไลท์ครับสปอยไลท์ทุกอาทิตย์เลย ทีดีเอ็มเมเนเจอร์โรดี้กับเอเชียนอ่ะโรดี้ครับผมโรดี้โหดมาก นางรำสุราเย็นเช้าหายไปดิ้นรนกับพื้นชีวิต <coughs> เอาไปนะ มันดีเลยของพี่อะดิ เกิดพื้นการง่าย ไม่น่าเอาอ่ะแต่ดูความโหดของมันก่อน อาจจะซื้อมาลอง ดีครับดิวดีครับ ตั้งวงคุยกันนั่งรำสุราเย็นเช้า จากนี้จนวันเพิ่งตื่นนะดิ หลับตั้งแต่3 ทุ่มอ่ะนอนก็นี่นอนน้อยแต่นอนนะ เดี๋ยวแป๊บนะ สัญญาณหายอ่ะพี่ชายเสียงผมเหรอครับหรือว่าไงเสียง ไม่ค่อย เสียงไอ้นี่เปล่าวะ เพลงเปล่าวะ เอ้ยวันพี่ฝนตกเย็นสบาย เฮ้ยทำไมเพลงมันเป็นอะไรวะ เพลงอะไรอ่ะเพลง เพื่อนชีวิตครับผม สะดุดเสียงพี่หรือสะดุดเสียงเพลง เป็นอะไรวะเนี่ย สะดุดเสียงพี่หรือสะดุดเสียงอะไร ดีเลยเหรอวันนะพี่ชายผมเช็คก่อน เอ้ยบ้านพี่ตกนะตกแรงเลย จากนี้จนวัน เอาใหม่นะเอาใหม่นะเดี๋ยว ไม่เนี่ยผมไอแท็บแผ่นเสียงมันก็ขึ้นนะแต่มาว่ามันขึ้นเหมือนกับว่า ขึ้น รายการพี่เบียร์ไหนครับ มาเทนแปลกๆอ่ะแปลกแบบไหนแปลกแบบไหน เดี๋ยวนะ เอ้ยมันแลนี่ไหมเสียงมันขาดขาดหายหายใช่ไหม ไอเสียงเพลงเนี่ยมันแลขาดขาดหายหายเนี่ย ของพี่ก็เป็น อ๋อของพี่เบียร์ใช่ไหมพี่เบียร์เหรอ มาเทนมันกวนส้นตีนครับกวนส้นตีนพี่ เปิดกิจไม่มีตัวเลยเหรอครับเหรอมีแต่เกลือมีแต่เกลือครับกิจเนี่ยเชฟเชนโก้หรือตอเลสตอเลสดีกว่า เอ้ยเสียงมันเป็นอะไรวะเดี๋ยวพี่ปิดก่อนนะปิดก่อนแล้วกัน อ่ะปิดก่อน ปิดเปิดใหม่เลยงั้นอะ เมื่อเช้าครับ ไม่เปิดวดิวตัวแม่งถูกแล้วถ้าเกลือเกลือตัวเกลือก็ถูกหมดแล้วตอนนี้ ปลาสับพุ่งสับพุ่งบัตเทนสับพุ่งเหมือนเดิมแต่มันกวนส้นตีนพี่ เมื่อเช้านี้ ใครดูไลฟ์จะรู้ว่าบาเทนมันกวนส้นตีนพี่แบบไหน ใครดูตีเมื่อเช้าจะรู้ครับ เฮ้ยทำไมแท็บเพลงมันไม่ขึ้นวะแท็บเสียงเพลงอะ ไม่เบิร์ดคาไว้เลยคาไว้เลยเบิร์ดอย่าไปรีราคานะคาไว้เลยเวลามันรีอะถ้าเราไม่รีราคามันจะไปคิวแรก ขึ้นเมื่อเช้าพี่มาอีก แบ็กดาวมาได้แต่106อะเหรอโอ้พี่เพิ่งได้ตัวเดียวเนี่ยที่เหลือ ไม่ต่ำกว่า100อันนี้เลยไม่ต่ำกว่า103 <laughs> ต่ำสุดมาเลยแพ็ค104ถึง109ก็ได้104โอ้ ซีดานอ่ะซีดานพี่อัพกล้ามครับ ขึ้นอีกทีประมาณ8 โมงอ่ะประมาณ8 โมงเมื่อเช้าเนี่ย พี่ไม่ชอบบาเทนบาเทนมันตีติดยาก ยางเบิร์ด22เหมือนเดิม22เท่าเดิมยังไม่ได้ตีเพิ่มมันไม่มีแล้วมันหาไม่ได้แล้วมาเทีย นี่บาเทนเนี่ยโอ้ตีติดยากจัด ติดยากชิบหาย22ตัวจากเทาแม่งได้แค่แดงพอแล้วไม่ตีแม่งละ ดีดีครับบางโอดีดีมาก แต่ว่าหมดเร็วอะบางโออะ เปิดได้เมื่อเช้า3เพชรแม่งตีไม่ติดเนี่ย แม่งตีไม่ติด โคตรไอ้นี่เลยอ่ะ ไอตัวขายได้อ่ะแม่งตีติดง่ายแม่งตี8ตัวจากเทาขึ้นส้มเลยพี่ดักเทามาตี8ตัวตีขั้นละตัวเอง ไปตีส้มอยู่2ตัว ส้มตีตัวที่2ติดอย่างเงี้ยพอมาตัวนี้แม่งโอ้โห แต่ถ้านับเฉพาะส้มของพี่มัน10ตัวพอดี ก็คือเหมือนตี100อ่ะ ตีแดงไป2ตัวไม่ติดก็เลยตี100พอตี100เสร็จปุ๊บ ขึ้นมาส้มตีไป10ตัวไม่ติดโอ้โหโคตรแย่
Ei, meu futebol, o nosso futebol ao vivo, estamos chegando e para ficar.
ผมถึง บอกถ้าเบิร์ดดักเทาอ่ะถ้าเบิร์ดดักเทาอ่ะ
Vamos que vamos!
วีคใหม่มายังไม่ได้เลย
Eu, Gustavo Villani, estou aqui na cabine com o amigo e craque comentarista Caio Ribeiro.
เอ้ยแต่ไม่หรอก 30 คิว แป๊บเดียว ของผมก็ประมาณนั้นอ่ะ3 วันเบิร์ด 30 คิวอ่ะ
E que grande confronto temos hoje!
เฮ้ย3 ตัวส้มอ่ะพี่แม่งบัต เทนไม่หมานเลย
Quem será que leva melhor? Quero ver, Caioba!
ไม่เลยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
Técnicos prepararam pra gente hoje.
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
Eu espero um grande jogo.
ใจดับพี่ก็สภาพไม่ส้ม3ตัวเอง
Bola perdida. Carrega sozinho, quero ver.
ดูบาเทนพี่เนี่ยวัดเชพี่ตี100ได้ด้วยนะเมื่อเช้าเนี่ยวัดเชพี่ตี100ได้ด้วยแต่พี่ไม่ตีพี่ทะลึ่ง
Para fazer, para desempatar.
ก็คือว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ จริงเหรอเสียงเกมกับเสียงเพลงดังกว่า
Manda a bola para longe.
มันเป็นอะไรวะวันนี้
Theo Hernandez.
แต่เสียงเพลงผมก็ปรับเบาแล้วนะ
Zidane recebe.
เฮ้ยก็ปรับเบานะ
Cristiano Ronaldo.
เปิดขายไม่ได้ดีกว่าขายไม่ได้เลทดีกว่า
Messi recebe. Bola cruza a linha de fundo, é tiro de meta.
เสียงเกมเบาลงยังอันนี้เสียงเกมเบายัง เฮ้ยทำไมวันนี้ระบบเสียงมันเพี้ยนหมดเลยวะระบบเสียงอะ
Walker.
ระบบเสียงมันเพี้ยนหมดเลยว่ะ เสียงตีกันได้หมดนะ
Simples faz o certo, tira com segurança.
เนี้ยอย่างเงี้ย ได้ยังเบิร์ด
Zinedine Zidane.
เดี๋ยวนะ
Quit.
โอ้ยนี่ก็เปิด เกือบปิดอะเปิดเกือบปิดอะคือเปิดแบบเกือบปิดเลยอะ
Messi perdeu a bola. Lionel Messi.
เปิดแบบเกือบปิดเลยตอนนี้เสียงเป็นไงเสียงตอนนี้
Mandou uma bomba.
แต่เมื่อกี้เสียงมันเหมือนสัญญาณไม่ดีอะมันขาดขาดหายหายเสียงอยู่ๆก็หาย ไม่ฟีดไว้มาช้าไป stream ช่องหลักเลยเหรอมั้ง
Toca para Quit. Torres. Quit.
เออทำไมมันขึ้นว่าเสียงไอ้นี่ดังวะ
Isso! O goleirão entregando a rapadura, que
มันขึ้นว่าเสียงเพลงดังอะ เสียงภาคดังอะ เดี๋ยว stream รวนว่ะ
Oh, meu goleiro!
มันขึ้นว่าเสียงภาคดังทั้งที่เสียงภาคพี่ปรับจะศูนย์อยู่แล้วเนี่ย
O time adversário. Aí é meio gol.
เริ่มหมดมันแดกน้ำมันโอเวรันอ่ะกินน้ำมันแล้วเยอะเยอะเหลือเกิน
Intervalo de jogo.
เออ stream ช่องหนักเดียววะ
Vamos nessa. Rola a bola. Começa o segundo tempo.
ทำไมเสียงมันรวนวะ
De olho neles. Passa que passa perto do gol. Quase sai o empate, Caioba.
ให้ดื่มเขา
Fez o certo, arriscou.
ไป สักวัน
Por pouco não empata o jogo.
เชฟเชนโก้อ๋อเก่งครับผมเก่งครับ
Kyle Walker.
เสียงโอเคยัง
Messi puxa o ataque, o olho nele.
ทำไมวันนี้แท็บเสียงมันสลวนวะ
A marcação não deixa.
เสียงมันขึ้นเหมือนเสียงเพลงดังตลอดเลย
Messi recebe. Que defesa fantástica.
เฮ้ยเล่นง่ายเลยพี่แบ๊กครับพี่แบ๊กเก่งนะ CM ตอนนี้ใครดีสุดครับหรอบ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้ชาลตัน เสียงโอเคยังเสียง ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะพี่ไม่ได้ปรับอะไรเลยแต่คือเสียงแต่ละวันแม่งไม่เหมือนกันสักวันอะทำไมวะ ก็คือลงธีมไปก็คือปิดโปรแกรมเลยไม่ได้ปรับอะไรสักกระแอะหนึ่งอะแต่เสียงแม่งขึ้นมาแต่ละวันเดี๋ยวอันนั้นดังอันนี้ดัง
Walker recebe cartão amarelo.
เฮ้ยมันเพิ่งมาไปร่าง UCL อะ
Carvajal.
สล็อตเทอร์แบ็กใช่ไหมเพิ่งมาไป
Afasta o perigo, ele tira. É escanteio, eles estão na frente. Chance de ampliar.
เป็นฉั
Todo mundo na boca do gol.
นได้เธอรักฉันจริง
Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Saída de bola errada, olha o que faz o meu goleiro.
เสียงเป็นไงครับตอนนี้ เสียงโอเคป่ะ
Joga sério, faz o certo.
โคตรโหดมึงเลิกอะ
Arremesso.
สล็อตเทอร์แบ็กกันเหรอ
Chega bem para interceptar o passe.
โอ้ย
Pra fora! Quase, quase vem o gol de muito longe, Caio.
ไปตีมช่องหลักเลยเหรอวะ
Muito longe, mas a bola passou muito perto. Bela finalização.
จริงโคตรโหดโคตรโหด
Zidane.
ตอนนี้เสียงพี่เป็นไงเสียงเพลงเสียงเกมกับเสียงพี่เนี่ยเป็นไง
CR7. Corre, corre no finalzinho para tentar o empate.
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะแท็บไมค์แม่งขึ้นตลอดเลยไม่ได้พูดก็ขึ้น ว่าเดี๋ยวจะไปครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไป
Do segundo
พี่ไม่ได้พูดเลยเลยนะ
5 minutos de
แต่เสียงแม่งไอ้นี่ตลอดเลยอะ
Boa defesa do goleiro, teve que saltar. Escanteio no finalzinho do jogo, olha a chance do empate. Olha o gol! Termina o jogo! Não conseguem evitar a derrota fora de casa.
ปิดเสียง
Foi um jogo.
ส รุปเสียงเพลงเบาอ่ะ
Decidido no detalhe, um golzinho só de diferença. Derrota que dói, porque o time sabe que dava para pensar em algo mais.
อ่ะอย่างเงี้ยได้ป่ะอย่างเงี้ยได้ป่ะ ปกติป่ะ เออวันนี้ฟีดแม่งมาช้าด้วย เอ้ยเดี๋ยวค่อยกดเว้ย อย่างเงี้ยได้ป่ะ ในใจต้องจังก็มีแต่เธอ เสียงโอเคนะครับ เฮ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เพิ่งมาครับวันนี้พี่มาช้าไปหน่อยเมื่อคืนไอ้เมื่อเช้าซ่าไปหน่อย เอ้ยจัดไป เอามาสู้บัตเทนได้ไหมอ่ะต้องรอดูมันจะมาโกงขนาดไหน มินิติกเดิมไหมครับอ่ะแพ้ยับยับอ่ะพี่ก็โดนเหมือนกันนะล็อกซีซั่นเนี้ย ดวงดีอะไรอะมาร์คดวงดีต้องบัตเทนต้องส้มแล้ว มาสวัสดีครับผมสวัสดีครับแป๊บนึงนะ เอ้ยพี่เคลียร์เพื่อนไปวะเนี่ย เดี๋ยวนะเออว่ะไหนๆก็ไหนๆละพี่ขอทำที่ปิดหน่อยเว้ย ทำงานทำที่ปิด UID แป๊บนึงเวลาแอดเพื่อนจะได้ไม่ต้องไปปิดจอเขา เออเล่นแทบตาย เปิดแทบตายไม่มา เดี๋ยวลองนะ นี่นะทำที่ปิด UID ก่อน UID มันจะอยู่ไหนวะ อยู่นี่ใช่ป่ะทำที่ปิด UID ก่อน มันเห็นป่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหมันอยู่กับพี่พี่ส้มร้อยได้ด้วยแต่พี่ทะลึ่งพี่มั่นใจในดวง ดวงกูมาแล้วเว้ย ดวงกูมาแล้ว เลยเอาไปเลย บอกดวงกูมาแล้ว ไม่มีอะไรหยุดยั้งกูได้เรียบร้อย22ตัวงอม CM 1000เอาไปเอาพัมเมอร์ครับผมพัมเมอร์ งอมเลยมันมั่นใจไปหน่อย รักเธอหัวจริงบ่า เชฟเชนโก้ดีครับเชฟเชนโก้นี่ไงเชฟเชนโก้เห็นปะ ดวงมีแต่ไม่สุดนะนึกว่าจะแบบ6ตัวส้มอะไรเงี้ย <coughs> เห็นป่ะนี่ไงมาละเชฟเชนโก้นี่ไง ใช่พี่ตีร้อยตีได้เลยอ่ะแม่งเอ้ยโคตรขึ้น20,000เพชรได้310แต้มมาเหรอเอ้ยคุ้มนะทำเป็นเล่นคุ้มนะ ก็นั่นน่ะเดเอ้ยแต่พี่ว่าพี่ยังไม่ขายพี่ว่าจบวีคแม่งแพงกว่าเนี่ย พี่ว่าจบวีคไม่ลงอ่ะจบวีคมันแพงกว่าเนี่ย เนี่ยเชฟเชนโก้เนี่ยใครอยากเล่นเชฟเชนโก้ดูค่าพลังโคตรโหด โคตรตึงโคตรตึงเชฟเชนโก้ รักเธอหัวฉันบอก มันเท่าไหร่แล้ววะไม่ได้ดูตลาดเลยนะวันนี้ไม่ได้เข้าเกมเลยหลับยาวเลย3 ทุ่มเข้าบ้านนอนหลับเลย ตลอดร้านเดิมที่ฉันลาอองลีอ่ะโอ้ยอองลีแดงเพิ่มเว้ย ใจก็ได้ ไอดีเสือได้อองลียังวะพี่ดักไอดีเสือไว้เท่าไหร่วะ แล้วมีอาการเหมือนเดิมตลอด ในลีกเวล50ยัง ก็ได้อยู่นะคุ้มอยู่คุ้มอยู่ ใกล้ครบหมื่นยังโอ้โหอีกยาวไกลเลย ไม่ทันที่หนึ่งเลย แต่ซีซั่นนี้เดี๋ยวจะดูนะมีคัดตามแต้มอ่ะเพราะว่ามันมีคนแบบว่าเล่นแล้วแต้มไม่ขยับกันเลยก็มีอ่ะ แต่ส่วนมากก็ขยับ เนี่ย วีคหนึ่ง800แต้ม ยังเงียบกริบกันอยู่เนี่ยเล่นกันยังไงวะ400-500แต้มไม่เล่นกันเลย แต่ที่จะลา กำลังดีครับ มันต้องมีการขยับหน่อยถ้าไม่ขยับเลยมันก็ไอ้นี่ไป ก็น่าจะดีถ้าไม่ถึง500ตอนนี้ก็คือว่าถือว่าน้อยนะถือว่าไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เข้าเล่นเกมเลย เข้าลีกกับ OVR เท่าไหร่เวลอะไรครับ บางคนไม่ถึงเลย เชฟกับ เดลเหรอใคร
Para você ligado na tela da EA Sports, imagens ao vivo do palco do jogo.
เร็วครับเหรอเชฟกับเดลเชฟเร็วกว่าครับเดลช้า
Tá tudo pronto por aqui. Aqui quem fala é Gustavo Villani.
เฮ้ยดัน เลยนี่ตัวเฮดดันได้เลย
É sempre um prazer estar contigo e com ele, o meu parceiro, Caio Ribeiro. E hoje o confronto é cercado de expectativa. Bola rolando daqui a pouco, expectativa de um grande jogo.
อ่ะ เข้าเล่นกิจ
E eu espero que as duas equipes busquem o ataque e que façam um grande espetáculo hoje em campo.
ไม่น่า ไอคน ที่แต้มถึงไม่ น่าเล่นด้วยปล่อยเลย ไม่ได้เล่นกิจไม่เล่นอะไรเลย ตั้งค่าอันนี้ตั้งไงวะ ข้อความใช่ป่ะข้อความนี้ล่าสุดเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวพอจะดูทีมค่อยเปิดแล้วกันนะ
Desviada, sai pela linha de fundo, escanteio.
พอจะดูทีมค่อยเปิด จะได้ไม่ต้องพับจอเวลาดูทีม
Para desempatar
ร้องยิงเดี๋ยวเฮ้ย คมว่ะ ก็แสดงว่าคนที่ไม่ถึงเขาก็ไม่เล่นกิจเลยไง